สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับเรานะครับ JOK เช่นเคยนะครับผม
เราก็จะมา review ในช่วง battle นะฮะ
วันนี้จะมาเป็น review กับคาเงโร่กับ
Oracle Ting Tang
Oracle ทิงแทงครับผม
นะครับผมซึ่งเป็นสายคอร์ไรทั้งคู่นะฮะ
ขอไลน์ทั้งคู่ครับผม อันนี้ก็เป็นการสับการ์ดเปิดการ์ดครั้งแรกครับผมมือแรก
เราเริ่มจากตอนแรกให้เห็นเลยนะครับ กระบวนการ เดี๋ยวจะหาว่าเราเตรียมการ์ด
เดี๋ยวหาว่าเรา จัดฉากนะครับผม ซึ่งฉากเราจัดครับผมแต่การ์ดเราไม่ได้จัดนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แหมแทบจะอยู่เลยดีไหมเนี่ยเปลี่ยนการ์ดใบหนึ่งครับผม
โอ้ยขึ้นมาอย่างนี้นี่เล่นไม่ถูกเลยนะครับผม3ใบครับ
อุ้ยโห แหมเป็นการเด้งช่างรุนแรงเหลือเกิน ก็เดี๋ยวหลังสงกรานต์นะครับผมเห็นเขาบอกว่าจะมีการออกกล่องใหม่
ครับผมวันที่16นี้ไทย
เราก็ประชาสัมพันธ์นิดนึง
คิดแอนคิดเนี่ย เขาประกาศนะครับผมวันที่16จะวางขายนะครับกล่อง TD 0
สายเบรกไลท์
ครับผม
สายเบรกไลท์ก็เดี๋ยวถ้าเกิดเรามีโอกาสได้ของมาเมื่อไหร่เราจะมา review ให้ดู
ถูกต้องนะครับ
2 deck นะครับผมก็เป็น
ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าขึ้นแบบนี้นี่ก็ถือว่าแพ้นะครับ
deck อโลกับ deck โก เฮ้ยยังไม่รู้หรอกครับเกมมันตัดสินกันไม่ได้ปึ๊บผมก่อนนะครับผม
โอเคเป่ายิงฉุบครับผม
draw ทริง ไลท์เปิดดูการ์ดไปบนครับผมโอ้เอาครับ
จั่วแสงฮะแสงมากครับผม แสงสีเหลืองนวลเชียวตีแวนครับ
เข้าเลย
ฝึบขี้ครับผม
ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมตอนแรก จบไหมฮะ
จบครับผม
stand แล้วนะครับผม draw ขอยืน10ก่อนแล้วกันครับ10 vanguard ตัวไฟ
เป็นการเข้าเลยครับ
ปึ๊บ มิวผมมาแล้ว
โอ้ยเกรด3ผมลงไปแล้วนะฮะ
11ครับ
11นี่ผมให้หมื่นเลยนะครับผม
โอเคต้องให้หมื่นอยู่แล้ว 5,000 มันไม่พอ
ขึ้นมาครับผม มาอย่างนี้นี่เล่นไม่ถูกเลยนะครับ ฝึบ skill ครับ จิ๊บ
หา 3โลดนะครับผม
จิ๊บ
คาตาบัส1 สับเด็กเล่นหรือเปล่า
จิ๊บ เฮ้ยโอ้ยมีฟิบนี่ไงมีด้วย
แหมนึกว่าคาตาบัส1สับเด็กเล่นนะครับ
ไม่นะฮะเรามีนะครับผม9,000 ตีข้างก่อนแล้วกัน
หมื่น
10 ตีแวนครับ
แวนเนี่ยเข้ามาเลย
คิดอ โอเคจบเทิร์นครับ
ไปแล้วสแตนครับ ก็ ผมนี่ยืนไม่คอร์สไลน์นะครับผม
เอ๊ะเมื่อกี้ผมใช้ผมลืมคว่ำนะครับโทษที ตอนหา3 เฮ้ย
มันต้องอย่างนี้แหละครับ
โอ้ยคุณจะดูถูกผมเกินไปแล้วนะฮะ
9,000 ไรบ้าเอาตาช่างเคลี้ยงหัวเลย
ก็พันตีนี่เหรอครับผม เราไม่ให้นะฮะ
ไม่เป็นไรครับผม17 vanguard ครับ
การมืออ๋อ17
ตัวนี้ก็จะเป็น
เข้ามาเลยดีฝ่าครับดีฝ่า
ฮิวบวกข้าง
โอ้โหได้ดึงด้วยนะฮะใจบาปจริง
คีพลังข้างครับ
ๆโอ้โห บวกแวนหน่อยไหมไม่บวกแวนเลยนะฮะผมนี่งานเข้าแล้วนะครับ 21
เสร็จผมแล้วนะครับผม21 vanguard ตัวไฟ
ไม่ ตีข้างแล้วเหรอครับผม
ไม่ตีแล้วครับผมได้คีทิกขนาดนี้
ปล่อยเลยครับหิวครับผมพลังแวนนะ
จบครับ
ตาผมครับจั่วแสง สีเหลืองนวลเชียว อึบ ไม่ โอ้ยผมไม่มีตัวบูทเลยนะเนี่ย ตัวบูทนี่ผมหายไปไหนหมดนะครับ 9,000 ผมตีนี่ก่อนเลยครับผม
ไร
ตีนี่ไลบราไลบราไลบรา
บาไรบา ไรบาให้ครับ
11ผมนี่ตี vanguard เลยครับผมถ้าลงมา 10,000 นี่ผมวัดเลยนะเปิดมาวัดเลยไหมไม่มีนะไม่มีอะไรเลยนะครับแต่ตัว
ทูได
boost มาแล้วนะครับผม11ผมตีข้างครับ
ผมให้
จบ turn ครับผม
มียอมตีแวนอุ้ย
โอ้โห
17แวนครับ
vanguard นี่เข้ามาเลยดีกว่าครับ คงจะไม่โม้แบบเมื่อกี้แล้วนะฮะพูดจริงๆพลังผมนี่พลังแวนเลยนะครับ
ไม่มีอะไร 20ผมขอข้างนี้ครับ
คุณจะเอาข้างนี้เหรอครับ
อ้าว yeah
ผมนี่ไม่ให้นะฮะ
to rate ครับ
ตาผมนะฮะ 9,000 นี่ผมถึงจะเคลียร์ข้างออกก่อนเลยนะครับผม11นี่ผมตีแวนเลยนะ
ผมนี่ให้หมื่นเลยครับ
19นี่ผมตีแวนเลยครับผม
ผมใจดีเข้าเลยครับ
2คีไปเลยครับคีพลังข้างนี้ครับผมอุ้ย
โอ้ย บอกแว้นมาสิลูกไม่มีเลยครับ
limit break แล้วสินะ
ใช่
นี่ต้องกันแล้วสินะ
จบนะครับผมแต่ผมจั่ว
จบครับผม
แหม่ก็ขอเล่นหน่อยแล้วกันครับ
เฮ้ยโอ้ย
แวนครับผม17
โอ้ถ้าคุณมาขนาดนี้นะครับ ฟึบ
นี่ลูกเดียว
ฟึบ
2ลูก
ทูได
เนี่ย้โผล่มาปุ๊บผมบวกเลยอุ้ย
เอ้ย
ตามคำลั่นผมบวกแวน
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่เฮ้ย16ขอข้างนี้ครับ 10,000
16 คุณขอข้างนี้เหรอ โอ้ศูนย์กันไม่ได้ด้วยนะ อ่ะผมให้นะครับผม จบเธอนะฮะ
จบครับ
ตาผมจั่วครับผมจั่วแสงครับผมแสงสีเหลืองนวลละออ เป็นอย่างนี้แล้วกันนะฮะ ผมนี่ 9,000 ตีทอมออกไปก่อนเลยนะฮะ
แน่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  ช็อกโกแลตนะครับผมนี่ให้ 5,000 ครับ
อ่ะผมนี่ตีแวนเลยครับผม19ครับผม
เข้าเลยดีกว่าครับ
เฮ้ยขีนะครับ
ลองดู
ปุ้ง ปุ้ง
อะไร
เฮ้ยไม่มีอะไรเลย
อุ้ยบวกทอมครับผมจัว
โอ้โห คนเรามันใจบาปอย่างนี้นี่เอง
ผมบวกทอมก่อนเลยครับ
ผมนี่ตีแวนเลยครับผม
แวนเท่าไหร่
16 ครับผม
16อ่ะให้หมื่น
โอเค
ผมว่าแล้วว่าคุณจะต้องเล็งทอมพี่ทอมผมอยู่แล้ว
อุ้ย
ผมนี่12แวนการ์โตไฟ
ผมนี่ถึงกับ ปล่อยเลยนะครับ
บูทหมื่นครับผม21มี10ใบครับผม ผมบวกพี่ทอมหมดอ่ะก็คุณกันอ่ะ
กันนี่ครับโถรออะไรแล้วครับผม
31 เชื่อมั่นเหมือนเดิมถ้ามาบวก
เฮ้ย โอ้โหแม่งเอาอีกแล้วแม่งเอาอีกแล้ว
จัวก่อนจัวก่อน บวกแวน
เฮ้ย
ตามคำลั่นครับผม ไอ้เหี้ย
โอ้ยไม่แตกครับผม
พี่ทอมฮะพี่ทอม16อีเซฟคู่ไหม
โอ้ยเล่นไม่ถูกเลยนะฮะอย่างนี้ ศูนย์ห้ามกาด คิดหนักเลยว่ะ เออ
โอเค
โอเค ไรโต มาเลย
ตีมาสิฮะ
ผมนี่21วันเลยครับผม
21เลยครับ
แย่
มันช่างยิ่งใหญ่จิ้มจิ้ม พีจีหยุดไปเลย
เฮ้ย เฮ้ย มาหน่อยสักลูกหนึ่งเอ้ย
คิดให้ดีผมมี5ใบ
คีพลัง เปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ คีพลัง
ตอนนี้คุณกำลังลกลักลกลักอยู่ฮะ ตีสนพี่ทอมผมไหมฮะ
ไม่เอาครับผม2คีครับ
เท่าไหร่
17ครับผม
17ผมนี่ให้ หมื่นตัว
โอเค ผมนี่ตีทอมเลยครับผม
16
16ครับ
แหมตีทอมผมนี่ ให้หมื่น้
โอ ย
จัวแสง ผมก็ยังยืนขอเล่นแบบนี้อยู่แล้วกันครับ อ่ะ12เนื่องจากผมได้ปุ๊บผมจะให้พี่ทอมให้หมดเลยนะ
12ตีนี่ แม่งโคตรบัฟเลยครับผม
<laughs> ผมบอกคุณไว้ก่อนเลย ถ้ามาปุ๊บ2ลูกผมบวกแวนเหมือนเดิม
อ่ะ ปล่อยครับ
21แวนครับผม
ทูได้3ใบ
โอ้ยไม่มา
ไม่มีหรอกนะ
ไม่มี
ตีข้างผมไหมครับ
เอาพี่ทอมครับแวนเลยพี่ทอมขอแวน
เท่าไหร่ครับผม
16เอง
ผมนี่ PG เลยนะฮะ
โอเค 5,000 ก็อยู่นะฮะ intercept ได้นะฮะ
เฮ้ย intercept ได้นี่
ย่า
intercept ได้ก็ intercept ครับผม
โอเค
จั่วครับแสง
ก็น่าจะยื้อกันอยู่ได้อีกสัก turn หนึ่งละฮะ โอ้ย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 
ความสามพลังข้างปีบอี
คุณจะเอาอะไรผม พี่ทอมไหมฮะ
ผมตีแวนก่อนเลยครับผม 21 ครับผม
ผมที่ PG ก่อนเลย
ปึ๊ก PG มาแล้วเว้ย
ไม่ทิกไม่ทิกไม่ทิก
มาสักลูกนึงโอ้ยเฮ้ย
พี่ทอมหรือตัวนี้ดีฮะ สนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ตีพี่ทอมครับผม
ผม intercept ผมรักพี่ทอมผม
22นี่ผมตีทอมอีกฮะ
โอ้ยอีเหี้ยเอาไปเถอะ
อ้าวตั้งครับผม 16ครับผม
ฮะ มึงคว่ำไปแล้วเหรอ สัตว์กูไม่ได้ดู เท่าไหร่นะ
16ขอหมื่น
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้ดูสัตว์ อ่ะ
จบเทิร์น
แม่ง เฮ้ยไม่เป็นไรถึงพี่ทอมจะไปแล้วก็มีตัวนี้มา มือมีกี่ใบครับ4งั้นก็ ต้อง final turn กันไปเลยทีเดียวมีใบเดียวครับผม17 van
PG ครับ
อุ้ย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 หิวเดี๋ยวนะครับผมดึงก่อนผมนี่เลิกลักเลิกลักแล้วดึงขอดูบนมือหน่อยฮะ บนมือ2ใบผมตีให้เป็นใบละหมื่น นี่จุ๊บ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 15 20 20
10,000ข้างนู้นน่ะ10,000 ถ้าบวกกับ10,000เพราะว่ามันได้แค่15
จำจำ เฮ้ย เอาบวกข้างนี้
เฮ้ย
ปึ้งขอหมื่น
เท่าไหร่ครับ ฟึบฟึบ
ข้างนี้ขอหมื่น
ไม่มีแล้ว
ชนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผม
โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ review คาเงโร่กับ
อัพ Oracle ทิ้งแทงนะครับผม
Oracle ทิงแทงนะ ก็สูสีมากนะครับผมจากเกมดูก็พอจะรู้นะว่า
ผู้ชมอาจจะแบบเอ้ยสูสีตรงไหนการ์ดบนมืออะไรเงี้ยคุณเห็นการ์ดบนมือครับผมเราไม่เห็นนะฮะ
<laughs> ครับผม
โอ้ยเราลืมเราพลาดนะครับผมลูลูเราลืมออกมา
อ้าวถือว่ามันพลาดไปแล้วนะฮะ
แหมไม่เป็นไรครับเราชนะครับผมเรายังไงก็ชนะ
มันผ่านไปแล้ว โอเค ได้ครับก็ถ้าผิดพลาดประการไหนนะครับก็ขอโทษด้วยนะที่นี้นะครับผมแล้วก็ถ้าสมมุติว่าชอบนะครับก็กดไลค์ให้เรานะครับผมถ้าใช่ก็กดแชร์หรือ
ผิดไปแล้วครับผมลูลูไม่ออกครับผม
Subscribe ติดตามเรานะครับผมก็ลองดูกันได้นะครับอยากจะให้เรา review อะไรก็บอกมานะฮะเราจะพยายามจัดให้
ครับผม
นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ลากันด้วยดีครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ